ช่วงสายๆนะครับ ก็มาดูเจ้าแต้มเนาะกับน้องนะครับ ดูเขาลงมากินมะม่วงพร้อมกัน สองพี่น้องนะครับ กินคนละลูกเนาะน่ารักมาก เจ้าแต้มเนี่ยช่วง เช้าเนาะผมเห็นอยู่ตรงโน้นข้างสนามเทนนิส ตรงต้นดอกแก้ว เจ้าแต้มเนี่ยไปหากินไกลมากนะครับ ก็ไปถึงต้นไทรใหญ่เลยนะครับ ดูพี่กับน้องเขากินมะม่วง อ้าวไปแล้วไปหรือยังแต้ม ไป แต้มดูน่ารัก เป็นกระรอก ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับน่ารักมาก ดูน้องเขา โนนเจ้าแต้ม ไปต้นกามปู น้องเขาจะตามไปด้วยหรือเปล่า ดูว่า น้องเจ้าแต้มจะตามพี่ไปไหม กระรอกพวกนี้กินมะม่วงเก่งมากนะครับ ให้มะม่วง 2-3 ลูกนี่แป๊บเดียวนะครับหมดนะครับ ผลไม้อย่างอื่นผมก็ลองมาหมดแล้วเนาะ เขาไม่กินนะครับ เขากินแต่มะม่วงนี่แหละกับกล้วย กินเยอะมากเนาะ มีกระรอกตัวหนึ่งกำลังมา อ๋อแม่เขา มา ไปไหนแล้ว แม่มาลูกก็ไปนะครับเนาะ โน่นไปโน่นแล้วโน่น ตามเจ้าแต้มไปแล้วนะครับเนาะ ตามเจ้าแต้มไปแล้ว แม่เขา ยังอยู่นะครับเนี่ยยังอยู่ ซนมากนะครับซนจริงๆมีกระรอกลงมาอีกหนึ่งตัวเนาะ มาแล้วมาแล้ว มาก็มาเจอแม่เจ้าแต้มนะครับ ไปแล้วนะครับเนาะกระรอกแดงตัวนั้น เห็นแม่เจ้าแต้มไปเลย ดูซน ดูความซุกซนนะครับเนาะของลูกกระรอก มีมาหนึ่งตัวแล้วกระรอกแดง มาก็มาเจอแม่เจ้าแต้มอีกนะครับ ไปแล้ว รู้สึกว่าแม่เจ้าแต้มจะอ้วนขึ้นนะครับเนาะ กินบ่อยนะ ก็ เฝ้ามะม่วงเลยนะครับเนาะหิวก็ลงมากินเนาะ กินแล้วก็ขึ้นไปนอน อ้วนตุ้ยเลยทีนี้ ดูกินนานมากนะครับ อิ่มแล้วมั้ง น่าจะอิ่มหรือยัง ไปแล้ว ไปแล้วนะครับเนาะอิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ